ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคนะผมนะฮะสำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คงมีการตั้งคำถามขึ้นมาแล้วนะครับผมนะว่าจะมีโลกที่สี่หรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะไม่ได้บอกนะครับว่าจะมีโลกที่สี่หรือเปล่าแต่ว่าเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปดูหลักฐานอะไรบางอย่างนะครับผมนะที่อาจจะเชื่อมโยงหรืออาจจะมีความเป็นไปได้ถึงโลกที่สี่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่านะครับผมนะโลกที่สี่ที่จะมาถึงนี้อาจจะไม่มาไวๆนี้หรืออาจจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะครับอันดับแรกเลยผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะอาจจะจริงบ้างหรือเฟกบ้างหรืออาจจะจริงเลยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับผมนะหรือขี่จักรยานในการรับชมมากๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยเกมนี้เนี่ยถูกสร้างมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมนะฮะถ้าเปรียบเทียบแต่ละโลกเนี่ยโลกหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะถ้าตามแผนที่ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนโลกที่สองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรหรือว่ารายละเอียดเนี่ยมากขึ้นนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ raid โดยเฉพาะโลกที่สองเนี่ยมักจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยหลายอย่างนะครับผมนะแต่หลายอย่างที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่เยอะเท่าโลกที่สามนะครับผมนะฮะโลกที่สองเนี่ยมีเท่านี้ยังต้องมีโลกที่สามแล้วนะครับผมนะฮะส่วนโลกที่สามในปัจจุบันของเรานะตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะคุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันมีอะไรมาใหม่แล้วบ้างนะครับผมนะฮะอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงดันนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของการตีปราสาทนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของทะเลอีเวนต์นะครับผมนะฮะมีการทำดาบคู่ที่นี่แล้วก็มีการทำนะครับผมนะทางด้านของเขียวที่นี่เช่นเดียวกันนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของอีเวนต์ต่างๆเช่นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมนะหรือว่าอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่สิบบิลลงสิบ billion เนี่ยก็เกิดขึ้นที่โลกสามทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะฮะดูรวมๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะโลกสามเนี่ยเหมือนจะเยอะไปหมดเลยนะครับผมนะฮะก็คือทางด้านของบอสคาตาคุริก็ต้องทำการตีนู่นนี่นั่นคือมันเยอะทุกอย่างนะครับผมนะฮะมันสมควรแล้วหรือยังที่จะมีโลกที่สี่ขึ้นมานะครับผมนะฮะยังยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูรูปภาพพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะโดยปกติแล้วนะครับผมนะฮะในหน้าของตัวเกมนะครับผมนะมันจะมีทางด้านของ Second Sea นะครับผมนะก็คือทะเลที่สองนะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของ Third Sea ทะเลที่สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายให้ดูนะครับผมนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับหลังจากที่ทำการขยายขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะเราจะเห็นทางด้านของ Second Sea ตรงนี้นะครับผมนะฮะทะเลที่สองแล้วก็มีทางด้านของเกาะดอกไม้หรือว่าเกาะเถาวัลย์นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของโขดหินด้วยนะครับผมนะเป็นทางด้านของเกาะซอมบี้นะครับผมนะแล้วก็มีปราสาทคู่สั้นนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นี่คือทะเลที่สองนะครับผมนะฮะส่วนทะเลที่สามเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะมีเกาะกลางมีเกาะต้นไม้ใหญ่นะครับผมนะแล้วก็มีเกาะเต่าตรงนี้นะครับผมนะอันนี้เป็นหินโซโคกอะไรวะเนี่ย นะครับผมนะฮะแล้วนี่มีทางด้านของคำว่าไทซีตรงนี้นะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ทางด้านของทะเลที่สี่กันเลยนะครับผมนะอันนี้พี่มองจากสายตาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ fake นะครับผมนะฮะไม่น่าใช่ของจริงนั่นเองนะครับผมนะมีน้องคนหนึ่งส่งให้พี่นะครับผมนะก็รู้สึกว่าดูยังไงเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่ของจริงหรอกนะครับผมนะดูจากผืนน้ำแล้วเนี่ยไม่น่าใช่นะคุณผู้ชมฮะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับผมนะรู้สึกว่าข่าวโลกที่สี่เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับผมนะไม่ทราบว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยอาจจะเบื่อโลกที่สามแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเอะอะไรก็ตีเจ้าลิเวทานนะครับผมนะคือออกทะเลอย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะไม่มีการ PvP แต่อย่างใดนะครับผมนะเอะอะไรก็ช่วยกันทำช่วยกันหานะครับผมนะนั่งเรือขี่เรือโอ้โหนะครับผมนะใช้ชีวิตเป็นเรือเป็นหลักเลยนะครับผมนะเรือพังก็ซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับผมสงสัยว่าน่าจะเบื่อนะครับผมนะก็เลยกล่าวถึงเรื่องของโลกที่สี่กันนะครับผมนะฮะและยังไม่หมดนะครับผมนะรู้สึกว่าจะมีเรือนะครับผมนะที่เป็นภาพหลุดออกมานะครับผมนะฮะในทะเลโลกที่สี่นั่นเองอันนี้ถามว่าจริงไหมอันนี้พี่มองว่าไม่น่าใช่ของจริงอีกนะครับผมนะพี่ดูจากทรงแล้วเนี่ยคือโมเดลนะครับผมนะอาจจะคล้ายนะครับผมนะแต่ทรงแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่นะครับมันดูล้ำสมัยไปสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าคือแบบดูดิมีเถาวัลย์หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมนะใบเรือเนี่ยที่ดูความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับผมนะฮะรูปต่อมาเนี่ยเราดูจากทรงแล้วนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นโลกที่สามนะครับผมนะเป็นเกาะโพสทาวของเรานั่นเองนะครับผมนะแล้วรู้สึกว่ามันจะดูเขียวชอุ่มนะครับผมนะน่าเล่นน่าเดินมากเลยนะครับผมนะเพราะว่ามีทุ่งหญ้าด้วยนะคุณผู้ชมฮะเขียวชะอีเลยนะครับผมนะฮะโอ้โคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรตรงนู้นด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้พี่มองว่าน่าจะเฟกขึ้นมาอีกแหละนะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้คือ เอ ไอ เนี่ยมันมันพัฒนาไปได้ไกลมากเลยนะครับผมนะแค่เอารูปภาพบางส่วนใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยพิมพ์ภาพที่เราต้องการนะครับผมนะขอให้รูปภาพแบบนี้มันเขียวๆชอุ่มชอุ่มหน่อยเลยก็คือก็พิมพ์ไปนะครับผมนะก็อาจจะได้รูปภาพนี้ขึ้นมานะครับผมนะฮะก็อาจจะเฟกอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะสรุปโลกสี่กูจะมีไหมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะรูปต่อมาเนี่ยอันนี้พี่มองว่าน่าจะตัดต่อนะครับผมนะฮะไม่น่าใช่ของจริงหรอกเพราะว่ามันยังไม่อัปเดตเลยมึงเอามาจากไหนก้อนนะครับผมนะเออนะฮะปกติแล้วเนี่ยมันมันต้องอัปเดตก่อนไม่ใช่หรอมันถึงจะมาถืออย่างนี้ได้ไอ้นี่มึงเป็นใครเนี่ยนะครับผมนะมึงจะเก่งเกินแอดมินไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะโอเคผมนะเราจะทำการไล่ดูรูปภาพแล้วทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้เลยว่ามันน่าจะยังอีกนานนะครับผมนะเพราะว่าโลกที่สามเนี่ยควรที่จะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นะครับผมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันโคตรเยอะเลยนะส่วนตัวนะครับผมนะพี่มองว่าโลกสามเนี่ยแม่งมันมีอะไรให้ทำแม่งโคตรเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นดาบทูชิตายามงยามะนะครับผมนะรวมถึงทางด้านของคงของเคียวโยโรจุงโยโรจิวนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของฟอกแลมแล้วก็เป็นทางด้านของโอ้โหชาร์กซอเอ็นชาร์กคือแบบอือ คือมันเยอะเกินนะครับผมนะกีตงกีตาร์นี่คือหาที่โลกสามทั้งหมดเลยนะครับผมนะไอเทมพวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะก็คืออยู่โลกที่สามทั้งหมดมองว่ามันมันเยอะไปแล้วนะครับผมนะในเรื่องของการทำมนุษย์นี่นั่นนะครับผมนะพี่มองว่าควรที่จะมีโลกสี่ได้แล้วนะครับผมนะฮะเพราะว่าคือถ้ามองว่าถ้าโลกสามเนี่ยมันแน่นเกินไปนะครับผมนะพี่มองว่ามันมันโลกสี่มันจะไม่มีสินะครับผมนะคืออยากจะให้แบ่งไปทางโลกที่สี่กันบ้างนะครับผมนะก็อะไรที่มันจะมาใหม่ๆเนี่ยก็เข้าไปไว้โลกสี่เถอะนะครับผมนะโลกสามพอแล้วแหละนะครับผมนะเพราะว่ามองแล้วเนี่ยคือมันดูอัดแน่นอัดแน่นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะส่วนตัวนะครับผมนะดูอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะไปนะครับผมนะรวมไปถึงเรื่องของเผ่า วี สี่ ก็ทำโลกที่สามอีกโอ้โหเยอะ มากๆเลยนะครับผมนะฮะและก่อนจากกันไปเนี่ยพี่ฝากถามในคอมเมนต์เลยนะครับผมนะว่าอยากให้มีโลกที่สี่หรือเปล่านะครับผมนะฮะโดยส่วนตัวแล้วพี่เนี่ยบวกหนึ่งเลยนะครับผมนะอยากให้มีมากๆเพราะว่าโลกที่สามเนี่ยมึงเยอะไปแล้วนะครับผมนะฮะโอเคผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะถ้าใครชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.